สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีคุณเชื่อหรือไม่คูปองส้มจะไม่ใช่เรื่องของสายเติมอีกต่อไปเพราะสายฟรีก็มีได้ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่หรือเซิร์ฟเก่าเราจะแจกปองส้มให้กับทุกคนกิจกรรมมีอะไรบ้างแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว 24PAY เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แพ็ค One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24PAY เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับตอนนี้คูปองส้มจะไม่ใช่เรื่องของสายเติมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าสายฟรีก็สามารถมีคูปองส้มได้นะครับกับกิจกรรมดีๆจาก 24PAY นะครับแจกคูปองส้มให้กับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ มันจะมีกิจกรรมไหนสุดขนาดนี้วะแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็ 31,000 เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมานะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24PAY นะครับเรื่องมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับอ่ะนี่ก็คือหน้าไลฟ์สดแล้วก็ปกไลฟ์สดของผมนะครับคือ ทางเจ้าของนะครับหรือว่าพี่เต้ยของเราเนี่ยได้ทำการนะครับโทรหาผมบอกว่า อยากจะแจกปองส้มนะครับให้กับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับดังนั้นแล้วนี่คือหน้าปกไลฟ์ของผมนะครับใครที่อยากได้คูปองส้มแบบฟรีๆนะครับคือเราจะแจกทุกคนเลยนะครับก็สามารถนะครับคอยติดตามนะว่าผมจะมาไลฟ์วันไหนนั่นเองนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะสำหรับสายเติมนะครับหรือว่าสายฟรีที่เล่นเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่นะคือสามารถร่วมสนุกได้หมดนะครับติดกระดิ่งไว้เลยบอกเลยว่าคุณต้องห้ามพลาดกิจกรรมดีๆนะครับแต่ว่า ก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของคูปองส้มเนี่ยเราก็ต้องมาเจาะลึกกันก่อนนะครับว่าคูปองส้มเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับจัดไป1คูปองส้มเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ5บาทนะครับเอาไว้ซื้อของในเกมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกนะครับแพ็คต่างๆของเว็บ 24PAY นะว่าเติมถูกจริงหรือว่าโมนะ เริ่มที่แพ็คแรกเลยนะครับ5คูปอง17บาทเนี่ยเท่ากับว่าเราเสียเงินไป17บาทแต่ว่า เราเนี่ยจะได้กำไร 8 บาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าถึง 25 บาทนะที่สำคัญนะมูลค่านี้ยังไม่ได้รวมราคาของแบงค์เขียวนะเพราะว่าทุกแพ็คเนี่ยเขาจัดแถมแบงค์เขียวให้กับเราด้วยนะครับส่วนแพ็คที่2นะครับ6คูปอง 19 บาทเนี่ยเท่ากับเราเสียไป 19 บาท แต่เราได้กำไรมาทั้งหมด 11 บาทนะครับเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า 30 บาทนั่นเองโหคือแบบว่าเติม 19 บาทได้กลับมา 30โอ้ยโหคือแบบว่าถูกเกินนะครับแล้วก็แพ็คที่3นะครับ13 คูปองนะครับ43 บาทนะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยเสียตังค์ไป 43 บาท แต่เราได้กำไรมา 22 บาท เพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า 65 บาทนั่นเองเนี่ยคือเติมแพ็คเนี่ยสามารถเติมแพ็คคัมภีร์ EXP ก็ได้นะครับเติมแพ็คต่างๆในเกมได้เลยนะคือตึงจัดเลยครับสำหรับแพ็ค13 คูปองนะครับต่อไปนะครับแพ็ค23 คูปองนะครับ81 บาทนะครับก็เราเสียเงินไป 81 บาทใช่ไหมแต่เราได้กำไรมา 34 บาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า 115 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไป แพ็ค54 คูปองนะครับ180 บาทนะครับเราเสียเงินไป 180 บาท แต่ว่าเราได้กำไรมา 90 บาท เพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า 270 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็แพ็คต่อไปเนี่ย61 คูปอง มูลค่า 215 บาทนะครับเสียเงินไป 215 เสร็จปุ๊บ ได้กำไรมา 90 บาทนะเพราะว่ามูลค่าของแพ็คนี้อยู่ที่ 305 บาทนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากเติม Hero Support 349 นะผมแนะนำนะครับเติมแพ็ค61 ปองนะเพราะว่าเราเติมแพ็คนี้เสร็จเนี่ยเราไปเติมแพ็คเล็กอะประมาณแพ็ค17 บาทอะเราก็จะได้ Hero Support แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครจาก Hero Support ในเกมเนี่ยจะอยู่ 349 ใช่ไหมแต่ถ้าเราเติม 24Pay เนี่ยจะอยู่ประมาณ 200 นิดๆนะครับมา 230 240 เราก็สามารถนะครับได้แล้วนะสำหรับ Hero Support นะครับอ่ะแพ็คต่อไปนะครับก็คือ 91 คูปองนะครับ322 บาทนะครับเสียเงินไป 322 บาท จะได้กำไรมา 133 บาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า 455 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปแพ็ค107 ปองนะครับมูลค่า 359 บาทนะครับก็คือ เสียเงินไป 359 ใช่ไหมได้กำไรมา 176 บาทครับเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า 535นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับแพ็ค214 คูปองอันนี้ผมเติมบ่อยนะมูลค่า 717 บาทนะครับก็คือเสียเงินไป 717นะครับได้กำไรมา 353 บาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าถึง 1,070 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปแพ็ค227 คูปองนะครับ804 บาทนะครับเสียเงินไป 804 บาท ได้กำไรมา 331 คูปองนะครับเพราะว่ามูลค่าอยู่ที่ 1,135 บาทนะครับแล้วก็แพ็คสุดท้ายเนี่ยแพ็ค321 คูปองนะครับ1,085 บาทนะครับเสียเงินไป 1,085 บาท แล้วก็ได้กำไรมา 520เพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าถึง 1,605 บาทนะคือคุณกดเล่นได้ยับเลยนะเพราะว่าเราได้กำไรมา500กว่าบาทอะตึงจัดอะ <laughs> ตึงจัดนะครับแล้วก็ทุกแพ็คที่ผมได้ทำการขึ้นมาเนี่ยคือคุณสามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีกนี่ครับถ้าคุณใส่คูปอง morming นั่นเอง อ่ะวิธีการนี่ครับที่เราจะเติมเว็บ 24Pay นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้คุณล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งGmail นะครับหรือว่าจะล็อกอินด้วย Line ล็อกอินด้วย Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นล็อกอินผ่าน Discord นะครับให้คุณทำการล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ 2 ให้คุณเติมเงินนะครับเข้าไปที่บัญชีของคุณนั่นเองนะครับก็มีหลายช่องทางนะจะมีจากธนาคารมี True Wallet นะครับต่างๆ มากมายนะครับหลายช่องทางให้คุณได้ทำการเติมเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยครับเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการเลือกมาที่ One Punch Man The Strongest เนี่ยก็จะมีแพ็คอย่างที่ผมได้ทำการขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เขาจะให้ใส่ UID กับ Server ID นะวิธีการเอา UID เนี่ยคือให้เราไปที่หน้าแบงค์ของเราเนี่ยครับแล้วก็เลื่อนมาที่ซ้ายล่างนะ มันจะมีเลขอยู่นะ วิธีการกรอกอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น 571276_310013 นะครับช่องสุดท้ายก็จะเป็น 310013 นั่นเองนะครับจะได้ไม่ต้องกรอกผิดนะ แต่ถ้าสมมติใครกรอกผิดเนี่ย เขาก็จะคืนเงินให้กับคุณเข้าสู่บัญชีเหมือนเดิมเว็บดีขนาดนี้มันจะมีที่ไหนวะถามจริงน้องเสร็จปุ๊บนี่ครับหน้าชำระเงินเนี่ยครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับจะมีคำว่าคูปองของฉันเนี่ยครับให้คุณใส่คูปอง morming เนี่ยครับแล้วคุณจะได้ลดรับแบบว่าส่วนลดแบบโอ้โหแบบลดกระหน่ำอ่ะขนาดแบบว่าปกติเขาก็ถูกอยู่แล้วนะสามารถใส่คูปองได้คือแบบว่าจะถูกไปไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปกดนะกดแบบให้เว็บล่มไปเลยนะ เป็นไงตึงจัดนะครับก็หลังจากนี้นะทุกคนนะไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมนะครับสามารถมาร่วมสนุกนะครับในไลฟ์สดของผมได้นะคือเพียงแค่คุณเนี่ยโผล่หน้าเข้ามาในไลฟ์แล้วก็พิมพ์เลขเซิร์ฟเวอร์กับ UID เนี่ยผมจะเติมให้คุณเลยเติมแบบสดๆผ่านในไลฟ์เลยนะสำหรับใครเนี่ยที่เล่น One Punch Man ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีเซิร์ฟใหม่หรือเซิร์ฟเก่าก็สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่เต้ยเจ้าของเว็บ 24Pay มากๆเนี่ยที่เอานะครับสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับน้องๆนะครับบางคนก็เป็นสายฟรีบางคนก็เป็นสายเติมนะบางคนเนี่ยยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับก็ไม่ค่อยมีเงินที่จะเติมนะแต่ก็ มันไอผมรู้อยู่แล้วว่าทรัพยากรของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็คือแบบว่าขาดตัวดำ2ใบได้ตัวละครใหม่เงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยทาง 24Pay เนี่ยเขาช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยมีตัวละครใหม่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนี่ยก็อย่าลืมเนี่ยนี่คือปกไลฟ์สดของผมนะครับใครที่อยากได้เนี่ยคูปองส้มฟรีสามารถมาร่วมสนุกได้นะผมจะไลฟ์ช่วงเย็นนะครับช่วงมา 4 โมงครึ่งถึงประมาณ 6 โมงครึ่งนั่นเองเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปทุกอย่างให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะครับรวมถึงวิธีการเติมด้วยเนี่ยก็ใครที่อยากเติมสามารถไปเติมได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหน